รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
น้องไอซ์ทราบไหมว่าวันนี้คือวันอะไร
วันนี้วันที่ 20 มีนาคม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
วันนี้วันอาทิตย์
วันนี้วันที่ 20 มีนาคมเป็นวันความสุขสากล
มีด้วยเหรอ วันความสุขสากลเนี่ย
ใช่ที่เขากำหนดขึ้นมาทำให้เหมือนแบบสังคมโลกอ่ะมีความสุขกันนะวันนี้นะคล้ายๆวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
เราต้องทำไงอ่ะ
อ่ะยิ้มไงไหนลองยิ้มสิ ก็บอกให้ยิ้ม ยิ้มนี่
ยิ้มอยู่ยังมันอยู่ใต้แมส
มันมองไม่เห็น
แล้วทำยังไงในยุคนี้เนี่ยที่คนต้องใส่แมสเนี่ยแล้วจะยิ้มให้กันจะแสดงออกความสุขให้กันยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่คนในเนี้ยข้างหลังของเราเนี่ยเขาอาจจะมีเทคนิคความสุขแตกต่างจริงเหรอ เอางั้นไปพบกับพวกเรา12 ราศี
คนอะไรทำไมฉันดื้อ เจอที่ไรหัวใจคิดดื้อดื้อ หวานพี่หน่อย อยากเจอกันนานบ่อยๆได้ไหมหวานพี่หน่อย ได้รักกับน้องคงดื้อดื้อดื้อคืนนี้ถ้าเธอยังไว้ส่งสิบได้ไหมปรบมือสองที ยังไม่มีแฟนใช่ไหมส่งสิบได้ไหมปรบมือสามที คนชอบฉันอยู่บ้างไหมส่งสิบได้ไหม
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ยเป็นวัน
ความสุขสากล หัวเราะนี่ก็มีความสุขแล้วนะใช่ไหนลองหัวเราะสิน้องพริมไหนลองหัวเราะแบบมีความสุข
น่ารักอ่ะ ไม่แต่จะบอกว่าศาสตร์ในการแสดงอ่ะยากสุดอาจจะเป็นหัวเราะเปล่า
ใช่ พิมพ์เทคมาหลายรอบกับการหัวเราะจริงๆในเรื่องซ่อนกลิ่นเนี่ยพิมพ์ต้องหัวเราะแบบขำก๊ากอ่ะแล้วพิมพ์เป็นคนหัวเราะเงียบเป็นคนหัวเราะแบบแห้งอ่ะหัวเราะแบบอ้าปากหัวเราะแต่ไม่มีเสียงออกไป เต็มที่ก็ฮ่าฮ่า
อย่างเงี้ยให้แพรวาทำให้ดูเมื่อกี้แพรวา
แพรวาไหนลองทำดิ
ไม่หัวเราะอันนี้คือหัวเราะแห้งไง
หัวเราะแห้ง
ไหนป้า
ปกติพี่ปั้นหัวเราะแบบมีความสุขยังไง
ปกติผมหัวเราะอย่างนี้
หัวเราะอย่างนี้
อันนี้หัวเราะ สอนเรา
ผมจะขำแบบขำแนวหนัง ขำแนวหนังไงหนังภาพยนตร์น่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้ปลอม
ใช่ครับ
แต่อยากเห็น แบบว่าลิเกหัวเราะกัน
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว
ลิเกหัวเราะกัน
น้ำนวลไหม
เอาน้ำให้น้องเลย
แอร์ หัวเราะ
โอ้เราเชื่อ
ไหนลองหัวเราะดิ
แอร์เป็นคนหัวเราะอร่อย
แอร์หัวเราะดีแอร์หัวเราะอร่อย
ลองดูลองดู
เสียงหัวเราะมันสามารถแบบส่งต่อได้
มันทำให้เรามีความสุขเลยนะ
แค่เสียงหัวเราะ
อันนี้เป็นเลเวลนะอันนี้มวลแรกเอามวลสองขำอีกที
อันนี้เลเวล2 เลเวล3เลเวล3
มี แล้วก็
นี่ละนี่มีควันแล้ว หัวเราะแบบการ์ตูนดีกว่าหัวเราะแบบดิสนีย์อะดิสนีย์หัวเราะแบบดิสนีย์หน่อย
ไม่เป็นคนไม่หัวเราะดิสนีย์เป็นคนหัวเราะแบบแอร์เลย
หรอ
จริงโชว์หน่อย
ลองดูเราคู่กันเลยคู่กันเลย
คู่อีกแล้วเหรอ
คู่กันดิ
หัวเราะก่อน
ใจเย็นนะครับ ข้าวปลาและน้ำที่เราเสิร์ฟไปไม่มีใบเขียวเลย มีความสุขนะเวลาเรามีความสุขเราหัวเราะเรามีความสุขเขาบอกหัวเราะหนึ่งครั้งเราจะอายุยืนไป1 ปี
โอ้นี่กี่ได้กี่ปีเมื่อกี้
เพียบเลยนะเอาหัวเราะเนี่ยมันทำให้เราหลั่งสารอะดรีนาลีน นะหลั่งสารที่ดีนะถ้าเราเครียดเนี่ยมันจะก่อเกิดมะเร็งไง
หัวเราะหนึ่งครั้งหน้าจะเป็นสีชมพู หัวเราะ3 ครั้งหน้าจะเป็นสีแดง ถ้าหัวเราะทั้งวันน่าจะเป็นสีธัญญาแล้วล่ะ
จบดีประจำที่กัน เปิดศึกข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้จะได้รถใหม่บ้านใหม่
เรื่องดีเรื่องดีเรื่องดี
ค่ะพี่นันตอบว่าราศี
น้องมีน
เพราะอะไรคะ
ชีวิตการแสดงเพิ่งเริ่มต้น
นั่น
แล้วเมื่อกี้แอบคุยกันกำลังอยากจะทำบ้านทำสวน เริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่และตัวเอง
มีอายุเท่าไหร่ลูก
23ครับเด็กมากนะครับถือว่ามีนเนี่ยผมว่าตอนนี้จากคชลักษณ์น่าจะเป็นอย่างนั้น
นี่
กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ งานใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น นะครับผมเชื่อว่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีได้การซื้อรถ ซื้ออะไรที่เขาอยากต้องที่เขาต้องการให้คุณพ่อคุณแม่และตัวเขานะครับดูจากโงเฮงมีห้องเชือดไหม
เชือดมาแล้วครับมากินอย่างเดียว
ห
มายถึง
อนาคตไกลครับ
หรือเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใครเขาจะเอาเนื้อหมูมาเชือดที่บ้านเหรอเขาเชือดมาแล้วมากินเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพรีมตอบว่าราศี ปุ้มน้องมีน
เฮ้ยตอบมีนหลายคนเว้ย
คือก็คิดเหมือนกันว่า เมื่อกี้ในห้องแต่งตัวก็ได้ยินว่าอายุ23เองเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นวัยกำลังแบบ เราด้วย งานของเขาด้วยเราช่วงนี้ที่เขาแบบกำลังมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวัยสร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนกัน
นั่นนะ
ใช่ค่ะ
พูดจาเหมือนเราแก่มากเลยนะเราอายุเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
25ค่ะ
แก่เขา2 ปี
แต่
ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงวัยที่พิมพ์ก็เหมือนแบบเพิ่งเรียนจบใหม่ๆก็ซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็เลยจะแบบเข้าใจ feel ว่า
เข้าใจอารมณ์ตอนนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เกดตอบว่าราศี กุ้ง น้องมีนเฮ้ยอะไรกันน่ะ
ตามมาเยอะว่ะ
ตามกันเป็นแถวๆเลย
คือจริงๆก็เหตุผลคล้ายๆกันกับสองคนนี้เพราะผมรู้สึกว่าเขาเล่นละครผมเพิ่งมาเล่นละครช่อง3เรื่องแรกใช่ไหมที่เราเล่นด้วยกันแต่ว่าก่อนอันนี้เขาก็เล่นมาแล้วเขามีแฟนคลับเยอะมากน้องมีน่ะแล้วผมคิดว่า
ทำไมหนูมีแฟนคลับเยอะ
ครับ
เราซื้อที่ไหน
ไปเดินหาครับผมก็ follow ละสัก5 บาท10 บาทไปไหว้เขาบอกว่า follow ผมหน่อยนะครับ
นี่เราก็เล่นทุกอันเหมือนกันนะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นขาขึ้นของเขาแล้วน่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
ขอบคุณครับ
พี่ๆอวยพรกันเยอะเลยมาถึงเจ้าตัวค่ะ แล้วเจ้าตัวตอบว่าราศี
กุม ตัวเองด้วย
ตอนแรกตอบคนอื่นแหละแต่เห็นคนอื่นมาตัวเองขนาดนี้เราก็ตอบตัวเองแล้วกันฮะ เพราะว่าถือเคสอยากให้บ้านเสร็จละ ครับผมมันแบบติดปัญหานู่นนั่นนี่นิดหน่อยแต่ตอนนี้น่าจะ
ไม่ใช่พวกฮีรูดอยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ถือเคสไม่ฮีรูดอยฮีรูดอยแผลเป็นฮะ ถือเคสทยหมองพูดใหม่5 4 3 2
ถือเคสไม่ใช่ยาหม่องอ่ะ ขอบคุณครับอาจารย์
บ้าบอ
แม่ว่า
หนูอยากเปลี่ยนเลยตอบเหมือนกันหมดทุกทั้ง4คน
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เขาเป็นคนหนักแน่น
หนักแน่นเรา
พี่พูดตรงนี้อีกครั้ง
ให้เปลี่ยนไหมให้เปลี่ยนไหม
อนุญาต
อนุญาต
เฮ้ยไม่ยอมถูกคนเดียวก็ได้
อย่าเปลี่ยน
ตอบมีได้หมดเลยตอบกุ้งให้หมด
สรุปยังไง
อาจารย์ลิง เนี่ยอาจารย์ลิงเป็นคนไม่น่าเชื่อถือแล้วนะ
คือบอกขนาดนี้มันยังไม่เชื่ออีกเหรอ
หลังจากอันนี้ถ้าอันนี้ไม่ถูกเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้ว
ไม่ได้แล้วเป็นคนยึดมั่นถือมั่นเหรอลูก
เผื่อว่าเขาจะอยากเปลี่ยนรถ ใช่เผื่อว่าแบบคุณแฟนเขาจะซื้อรถให้ใหม่อะไร
โอ้ยไม่มีหรอกพี่ปัญจันตอบว่าราศี
น้องมีนเฮ้ยน้องมีนเยอะเลย
ถ้าไม่มีคนแบกแนวคนนึงนี่ก็มีนหมดเลยเนาะ
ที่จริงผมไม่ได้ลอกใคร
หรอ
เพราะผมอ่ะคิดผมพูดมาเหมือนพี่เกสเหมือน น้องพรีมคือน้องเนี่ยเข้าวงการมาสักพักแล้วผมว่าเขาน่าจะ เก็บสะสมเงินสะสมทองเนี่ยเพื่อซื้อบ้านซื้อรถได้แล้วคือเขาคงมีแล้วแหละแต่ว่า ที่เป็นของตัวเอง อันนี้ก็คือตอนแบบเริ่มสร้างตัวได้แล้วก็แบบว่าเก็บสะสมเพราะว่าตอนวัยใกล้ๆเขาเนี่ยผมก็ เอารถพ่อไปขาย
แล้วบ้านที่แม่เขาให้เราเอาไปไหน
เอาไปจำนองเอาไปจำนอง
เฮ้ยลูกกตัญญู
ตอนนี้พ่อแม่อาศัยอยู่ที่
วัดก็ได้วัดก็ได้
เรียนรู้มาจากแจ็คไง ความกตัญญูมา
ครับผม
พ่อยอดกตัญญู
พฤษภตัวเองตอบตัวเองแล้ว
เรื่องมันโลกมันอยากได้คนเดียว
ไม่ใช่ฮะ ถ้าข้อนี้มีมีนนะ อยากทำอะไรผมก็ได้ทุกราศี
เฮ้ย
กล้าท้าเลย
ราศีที่ในช่วงนี้จะได้รถใหม่บ้านใหม่คือราศี
ใดในช่วงนี้ ระวังเจอวิกฤตชีวิตย่ำแย่
วิบากกรรมเก่า ที่เราทำมาในชาติภพก่อนๆเขามาเช็คบิล
ชีวิตของซุปเปอร์สตาร์ในวงการเนี่ย เมื่อดังถึงขีดสุดพับ จะเจอวิกฤต
ปวดกระดูกปวดข้อไม่โดนของอะ
รู้สึกแบบ แมวดำมามอง
ร่วมเปิดศึกโดย และลิน Property น้ำพริกเผาตราเด็กสมบูรณ์ โคโรล่าครอส GR Sport
ราศีใดในช่วงนี้จะได้รถใหม่บ้านใหม่
ครับผม
พ่อยอดกตัญญู
ทดสอบตัวเองตอบตัวเองแล้ว
เรื่องมันโลกมันอยากได้คนเดียว
ไม่ใช่ฮะ ถ้าข้อนี้มีมีนนะ อยากทำอะไรผมก็ได้ทุกราศีเฮ้ยกล้าท้าเลยไม่ใช่มีน แต่ ไม่ผมก็ข้างบนอะไม่มีข้างล่างแน่นอนเอางี้กัน
ทำไมอะไรที่ทำให้คนคิดอย่างนั้น
เซนส์ผมอะเซนส์ผมไม่เคยพลาดหรอไม่มีเกี่ยว
วิเคราะห์
แต่ประเด็นของผมอะผมมองว่าดวงผมอะ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาดวงผมตกเว้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยดวงผมเปิดแล้วผมจะมีเซนส์ทุกครั้งเวลามา12ราศีอะไรเงี้ย
แล้วอันนี้ถ้าไม่ถูกทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่มีนะเอางี้แล้วกันที่ตอบมาข้างล่าง
แล้วถ้าไม่ด้วยอ่ะ
ฮะ
แล้วถ้าไม่ใช่ด้วยอ่ะ
อันนี้โดนมีดบาดอีกนะ ราศีระวังนะ เดี๋ยวโดนอีกนะ เดี๋ยวครับแจ็คก็ต้องไปเยี่ยมอีกนะ ไม่ได้นะเราราศีตกอยู่ไม่เอาไม่เอา
แล้วแอร์ตอบว่าราศี
มีน
ไม่ได้
เฮ้ย
ชอบใครเหมือนกันนะ แต่แค่รู้สึกว่าในทั้งหมดเนี้ยคือแอร์เคยร่วมงานกับน้องเขาด้วยใช่ไหม
ใช่
สักพักหนึ่งแล้วก็เห็นเขาแบบเติบโตมาเป็น
ดูเจอเขาในไหน
เล่นซีรีส์ด้วยกัน
ซีรีส์
ใช่ เล่นเป็นกุ๊กกิ๊กกันใช่
โอ้ยแก่กว่าเขาเยอะเลยอ่ะ
เธอจะไปพูดทำไมล่ะลิง ไปบอกเขาทำไมล่ะลิง
เดี๋ยวนี้ไอ้พวกนี้มันเคารพพี่ เขาให้ความเป็นกันเอง
ถ้าไม่รักเขาไม่เรียกว่าลิงหรอก
ใช่ พี่ว่าเราเดินทางต่อดีกว่า
สอนรามค่ะแล้วสอนรามตอบว่าราศีธนูแบงค์เอง
ทำไมถึงเป็นแบงค์
หรือว่ามีแผนจะได้บ้านได้รถอยู่ตอนนี้
ไม่เพราะพี่สาวเขาเกิด เอาไม่มีอะ
อันนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่เห็น
ดวงอุบัติเหตุนะครับพี่
เฮ้ย ลายลึกว่ะ ลายลึกว่ะ
ก็รถที่แบงค์ใช้อยู่ครับรถตู้อ่ะมันเก่ามันหลายปีมากแล้วแล้วก็มีแผนอยากจะเปลี่ยนแต่ว่ายังไม่มีโอกาสแล้วก็บวกกับ ธุรกิจค้าขายกำไรดีอย่างเงี้ยครับก็อาจจะถึงเวลาที่จะได้เปลี่ยนรถสักที
เจ้าตัวเขาก็มี plan ของเขาเนอะเขาคิดไว้ก็เลยตอบตัวเอง
ครับผม
มาถึงดาวค่ะและดาวตอบว่าราศี กรกฎ
ปั้นจัน
เพราะอะไรคะ
ตอนแรกก็จะตอบน้องมีเหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่าพอสบตาพี่ปั้นปุ๊บรู้สึกเขาช่วงเนี้ยเขาดู in love กับแฟนเขาอะแล้วรู้สึกว่าเขาอะน่าจะอยากแบบตั้งตัวอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรเพื่อเตรียมแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย แฟนเขาอยู่21เองเหรออ้าวแต่พ้นคุกแล้วไม่เป็นไรหรอก
แต่ยังไม่พ้นทุกแน่บอกเลย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่ปั้น
มาถึงพี่เจเน็ตค่ะ
ครับ
พี่เจเน็ตตอบว่าราศี
กรกฎค่ะ
กรกฎโอ้พี่ปั้นเหมือนกัน
ปั้นจัน
ที่เดาเอานะว่าเขาจะน่าจะมี การขยับขยายอะไรอย่างนี้คิดเนาะ
ครับ
ตอนแรกถามคิงแล้วคิดว่าราศีเมษแต่ว่าเห็นก็บอกว่าบ้านจะโดนยึดพี่ก็เลยเปลี่ยน
อันนั้นอาจจะได้บ้านอันเนี้ย บ้าน
จะโดนยึด
อันนี้เสียบ้าน
ก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่ปั้นจัน
ใช่ค่ะ
มาถึงพี่คิง สิงห์นะครับ
พี่เจเน็ต
ทีแรกไม่ใช่อันนี้แต่ผมได้ไกด์จากคุณแจ็คแฟนฉัน ผู้กำกับหนังเรื่อง ไอ้แดงสุขุมวิท
แดงพระโขนง
แดงพระมันอยู่ติดๆกันใช่ไหมแล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นด้านบนเนี่ยพอด้านบนผมวิเคราะห์เลย แจ็คไม่น่าจะมีบ้านใหม่รถใหม่ไม่น่าจะมีแอรินน่าจะใช้ของท่านประธานบริษัท น้องแบงค์เนี่ยน่าจะมีแม่ยกถวายให้นะครับ
ฟรี
คุณดาวนะครับก็ผมยังไม่ทราบเส้นทางชีวิตเขาเยอะมากแต่พี่เจเน็ตเขียวเนี่ย
ครับ
ก่อนเข้ารายการคุยกันเขามาเล่าบอกว่าเขามีที่อยู่ที่โคราช ซื้อไว้แปลงหนึ่งแล้วเขาไปสร้างมูลค่าไว้ตรงนั้นเยอะแล้วมีเพื่อนบ้านดูอยู่แล้วเพื่อนบ้านโทรมาบอกเขาว่าบ้านเขาล้าว คุณเจเน็ตเขียวเนี่ยเอาโดรนขึ้นบินใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาหลอนอยู่ทุกวันนี้เขาเตรียมจะย้ายมาวัดลาดประดุกนะครับจะขายที่ที่โคราชแล้วย้ายมาวัดลาดประดุกเอาเจ้าอาวาสที่วัดลาดประดุกออกแล้วเขาเข้ามาอยู่แทนที่วัด
เอาก็ตอบพี่เจเน็ต
น่าเป็นพี่เจเน็ต
โอเค
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะได้รถใหม่บ้านใหม่คือราศี
มีคนถูกไหมครับ
มีคนถูกครับ แล้วบอกเลย แจ็ค แม่นมาก สิงห์ครับ พี่เขียว
เฮ้ยคอตกกับพี่อ่ะ
เฮ้ยแต่คุณแจ็คเขาแม่นนะเขาบอกว่าข้างหน้ามีนไม่ใช่ข้างหน้าไม่ใช่ข้างบนแน่นอน
พี่ก็ยังเข้าข้างมันเนาะ
ข้างหน้าข้างบนมันก็50-50แม้มันเก่งเลยขนาดนั้น
ราศีที่ในช่วงนี้จะได้รถใหม่บ้านใหม่ได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ แหมต้องฟันธงเลยเพราะเรื่องดีต้องยืนยันนะครับบ้านใหม่รถใหม่ สองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตของคนคนหนึ่ง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่คือกู้ประการแรก คุณต้องเข้าใจเป็นเบื้องต้นแบบตรงก่อนว่าบ้านรถไม่ใช่ลอยมาในอากาศ หรือไม่ใช่มีใครมาให้ โดยส่วนใหญ่แล้วต้องซื้อเอาตามดวงชะตาชาวราศีสิงห์มีดาวเสาร์เป็นอริกับดวงชะตา ตั้งแต่ปี64ทั้งปีถึงปี66มันแปลว่าภาระหนี้สินอุปสรรค และประกอบกับวันที่28พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่8เมษายน ดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งชะตาแปลว่ามีเครดิต สถาบันยอมรับใครที่เกิดในราศีสิงห์ยังไม่มีบ้านมีรถทำเรื่องกู้ คุณจะได้รับการอนุมัติแต่เราก็ต้องมีวินัยในการผ่อนชำระ คนไทยเนี่ยง่ายเขาว่า ไปตายเอาดาบหน้าหวังโชคลาภไม่ได้ครับ เรื่องการกู้เงินจากธนาคารต้องมีวินัย วินัยคือเครดิตชั้นดีเป็นโอกาสที่จะกู้และประสบความสำเร็จในการกู้ จะได้บ้านใหม่รถใหม่ ที่จะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ทำให้เกิดการเดินทางติดต่อสื่อสารเพื่อประกอบกิจการงานให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป เป็นมงคลสำหรับคุณครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้จะได้รถใหม่บ้านใหม่ได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ
ใส่แม่พอได้นอจ้าสิแต่งเอาดอกว่ายันบ่ทันคนเมือง
เราก็มาถึงวันของเรา
ใช่ค่ะ
พี่เขียวแล้ววันนี้นะใส่เขียวเหนียวซับมาด้วย
หรือมี plan จะแบบซื้อรถซื้อบ้านอยู่แล้วไหมคะ
มีไหม
มี plan จะถมที่ที่ หนองเสือค่ะ
หนองเสือ
จะถมแล้วก็ย้าย
ก็ถือว่าได้ที่ใหม่
จริงๆแล้วพี่กลับไปอยู่โคราชแล้วค่ะปลูกต้นไม้ไว้เรียบร้อย
แต่จะย้ายกลับมา
อาจจะทำที่อยู่ตรงนี้เพื่อรับงานแต่เรามีที่อยู่ บึงกาฬ3ค่ะคลอง10ประมาณไร่ครึ่ง
โอเค
แล้วมาถมดินแล้วก็
เดี๋ยวจะมาทำบ้านง่ายๆ
ใช่ใช่
ก็นี่ไงก็คือจะมาทำบ้านแต่ไอ้ตรง ที่ทำร้านเนี่ย
เป็นเช่า
ชื่ออะไรชื่อร้านอะไร
เจเนี่ยเขียวเตี๋ยวเรือค่ะ
แซ่บเบอร์ไหน
เขียวเตี๋ยวเรือ
แซ่บอุ้ยแซ่บสุดค่ะ
แบบแซ่บไม่ต้องปรุงเลย
ห่อกลับบ้านไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
เวลาขึ้นป้ายผมเห็นอะไรกินเลยพวกอ้วกเลยพี่
ไม่ใช่
ไม่อ้วกของห่อกลับด้วย
อ๋อห่อกลับด้วย
ลูกค้าเยอะไหมคะถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่
เยอะค่ะเยอะตอนนี้
จริงปะเนี่ย
คำนวณจริงๆโต๊ะมีแค่13โต๊ะเอง
แล้วไม่มีเก้าอี้
มีเก้าอี้ค่ะ แล้วก็ห่างกันพอสมควรในห้องแอร์มี8โต๊ะข้างบนมี5โต๊ะมันจะมี2โซน แล้วก็ลูกค้าก็จะเต็มทุกวัน
จริงป่ะ
ใช่
เปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันค่ะ
คือร้านนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าช่วงโควิดไหมคะหรือว่าพี่ตั้งใจจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้ว
คิดไว้แล้วแต่มาเริ่มตอนระลอก3พอดีก็คือพอพี่จ่ายค่าเช่าปั๊บก็เจอระลอก3พอดีก็หยุดนานเลย ก็จ่ายค่าเช่าอย่างเดียวแล้ว10 เดือนมาเนี่ยพี่ได้ขายจริงๆอ่ะ3 เดือน ที่เหลือจ่ายหมดแต่ตอนเนี้ยเริ่มเข้าที่เข้าทางลูกค้าเริ่ม
รู้เรื่องแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วน่ารักมากนะพวกเรานะพี่เขียวเอานักดนตรีเอาพวกแบบคนแต่งเพลง
ในวงนะ
คนทำ
นักร้องลวกก๋วยเตี๋ยว มือเบสขายลูกชิ้นปิ้งค่ะ
คือมาทำอันนี้หมดเลย
ใช่
ช่วยกันทำงาน
ช่วยกันใครอยากขายอะไรก็มาแชร์กัน ใช่พี่รับละครแต่ว่าวงเนี่ยเขาไม่มีงานใช่ก็เลยต้องแบบขายลูกชิ้นขายกล้วยทอดขาย ไอศครีมค่ะ
อ๋อก็มีหลากหลายในร้านนี้
ใช่ backstage ล้างจานอะไรอย่างเงี้ย
เอาว่างๆก็ไปอุดหนุนกันอยู่ที่
ซอยวัดลาดประดุกค่ะ
ซอยวัด
เขียวเตี๋ยวเรือติดกับปั๊มปตท
search เจอเลยไหม
search เจอเลยค่ะ
search เจอเลยเผื่อไปเสริมเติมนะเวลาใครโทรมาจองโต๊ะจองอะไร
ได้เลยครับ
AIS มอบซิมเบอร์มงคล AIS Lucky Number คัดสรรโดยตัวจริงด้านศาสตร์เบอร์มงคลมาเพื่อรายการศึก12 ราศีเท่านั้นนะครับ มอบให้พี่เขียวครับ
เปิดใช้เลยนะคะแล้วก็ขอให้เฮ่งเฮ่งปังปังขายดิบขายดีนะคะ
ครับผม
ข้อนี้ค่ะมีคนตอบถูกหนึ่งคนนั่นก็คือพี่คิง
เฮ้ยไม่น่าเชื่อแต่ข้อหน้ามาลุ้นกันต่อนะครับว่าใครจะตอบถูกตีตื้นพี่คิงได้หรือไม่ศึก12 ราศีครับ
มีจังหวะจะได้ ขยับขยาย แล้วตอนนี้พี่จะกลับมาถมที่ทำอาจจะมีพวกผักปลอดสารพิษหรือพวกมีทำเลให้เช็คอินหรือขายกาแฟเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีคิดที่จะทำที่ของเราอยู่แล้วแต่พอมีดวงจะทำนี้ก็โอเคนะ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจอวิกฤตชีวิตย่ำแย่คือราศี
เขาบอกว่าบ้านจะโดนยึดนะ
อาจารย์เน้นนะลมเพลลมพัดหรือโดนของ
วิบากกรรมเก่า ที่เราทำมาในชาติภพก่อนๆเขามาเช็คบิล
รู้สึกแบบ แมวดำมามอง